สวัสดีครับบ้านสวนลุงติ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองตรังนะครับ พอดีมาดูโบสถ์คริสต์เก่านะครับ ประวัติเนี่ยผมยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่ สถาปัตยกรรมเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมต้องรอข้ามถนนแป๊บหนึ่งนะครับรถวิ่งมาเยอะเลย ครับ ฟ้าใสนะครับวันนี้ น่าสนใจมากๆนะฮะ เหมือนกำลังก่อสร้างเพิ่มอยู่นะครับแต่ว่า ตึกตรงกลางเนี่ยสวยที่สุดนะครับรู้สึกจะเป็นตึกที่เก่าผมยังไม่ได้อ่านประวัติมานะครับแต่ว่า ค้นเจอเมื่อกี้นิดเดียวก็เลยถ่ายมานะครับ เอาละครับ เดินมาถึงแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นตึก เป็นสถานที่ที่น่าจะแวะมานะครับถ้ามาเมืองตรังนะครับ สวยงามนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราไปอ่านป้ายกันนะครับ แหล่งโบราณสถานนะครับ1 ใน 20 โบราณสถานของจังหวัดตรังนะครับวิหารคริสตศาสนาสร้างค.ศ. 1915 นะครับโอ้100 กว่าปีแล้วนะครับ โปรดให้เกียรติสถานที่กรุณาแต่งกายให้สุภาพนะครับ ไม่อนุญาตให้ถ่ายพรีเวดดิ้งนะฮะถ่ายไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ มีนักท่องเที่ยวกำลังอ่านป้ายอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าป้ายมีบอกว่าอะไรบ้างนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับเพื่อน วิหารคริสตศาสนาค.ศ. 1915 นะครับคำว่าคริสตศาสนาคำนี้อาจดูผิดเพี้ยนจากที่เขียนในปัจจุบันอันเนื่องมาจากวิวัฒนาการของภาษาที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะครับ ซึ่งไม่ได้เกิดจากการเขียนผิดแต่อย่างใด ดังเช่นคำภาษาไทยหลายๆคำที่ใช้ในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็เหมือนกับคำในปัจจุบันนะครับ ตัวอาคารนี้สร้างจาก อิฐถือปูนส่วนหน้าต่างและประตูมีคิ้วโค้งเหนือวงกบ และบานหน้าต่างเป็นบานเกล็ดไม้ลูกบิด เป็นแบบสลักโบราณแต่เดิมเป็นหอระฆัง เป็นเพียงดาดฟ้ามีลักษณะคล้ายป้อมทหารสมัยโบราณนะครับ หลังจากนั้นมีการปรับปรุงใหม่เนื่องจากเสียงระฆังที่อยู่ในหอระฆังชั้นที่ 2 ดังก้องมากเกินไปจึงได้มีการต่อเติมและย้ายไปไว้ชั้น 3 นะครับ บูรณปฏิสังขรณ์เมื่อค.ศ. 2007 นะครับ กรมศิลปากรนะครับได้จดทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาตินะครับ ดำเนินการตามแบบและคำแนะนำของกรมศิลป์นะครับบูรณะให้เป็นแบบดั้งเดิมมากที่สุดนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็มีรางวัลนะครับ ได้ประจำปี 2552 นะครับ ประเภทปูชนียสถานและวัฒนธรรม วิหารคริสตศาสนาคศ 1735 ที่จังหวัดตรังนะวันที่ 1 ธันวาคม 2554 นะครับ คัดเลือกโดยสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนะครับ นี่นะครับเพื่อน ด้านหน้าสุดก็จะเขียนว่าวิหารคริสตศาสนาสร้างคศ 1915 นะครับ โอ้โห แก่กว่าผมหลายสิบเลยนะ เดี๋ยวผมจะถอยออกมานะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ มุมนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ฟ้ากำลังสวยเลยนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ผมก็เพิ่งทราบนะครับ ว่าจังหวัดตรังมีสถานที่สวยอันนี้อยู่ด้วยนะครับ วันนี้มาพักเลยตอนเย็นนะครับ ก็อากาศแล้วก็แสงกำลังสวยพอดีก็เลย เดินมาถ่ายเก็บไว้เพื่อนๆชมนะครับ ถ้ามีโอกาสแวะมาเมืองตรังเพื่อนๆลองแวะมาที่นี่นะครับ ไม่เสียหายนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับ เป็นสถานที่ที่แบบน่ามาถ่ายภาพประทับใจเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูด้านข้างสักนิดนะครับ ผมจะดูจากมุมนี้นะครับ นี่ด้านข้างนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ สวยงามนะครับ ถ้ามีโอกาสมาเมืองตรัง อย่าลืมนะครับ แวะมานะครับโบสถ์คริสต์นะครับ อายุ100 กว่าปีแล้วนะครับ เป็นโบราณสถานแห่งชาติไปแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ